สวัสดีครับ ผมเบนซ์บ้าบอลนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับให้กดเข้าไปที่หน้าช่องเลยนะครับจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์ แล้ววันนี้นะครับฟุตบอลค่อนข้างที่จะน้อยครับไม่ค่อยมีคู่ไหนที่น่าสนใจเลยสำหรับนักลงทุนแล้ว วันนี้ผมแนะนำให้ไปทางด้านศึกของบราซิลซีรีส์บีแล้วกันครับก็จะเป็นทางด้านของชาเปโคเอนเซ่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางกัวรานี่ครับทีมนี้ค่อนข้างที่จะแพ้ยากพอสมควรนะครับมาฟังความพร้อมของทีมกันเลยดีกว่า ความพร้อมของทีมทางด้านของชาเปโคเอนเซ่นะครับก็สภาพทีมสมบูรณ์ 100%ครับไม่มีตัวเจ็บแม้แต่ตัวเดียวแล้วก็ ไม่มีนักเตะที่ติดโทษแบนเลยนะครับด้านการจัดทัพครับในวันนี้จะมาในระบบ 5-3-2 นะครับคู่กองหน้าก็จะเป็นเคเก้โรดิเกสครับกับบูโน่วินิซิอุสครับโดยมี มาซินโยครับเป็นแกนหลักในแดนกลางนะครับแล้วก็กัวรานี่นะครับสภาพทีมเช่นเดียวกันกับทางเจ้าบ้านครับไม่มีตัวเจ็บแม้แต่ตัวเดียวและไม่มีนักเตะที่ติดโทษแบนเลยนะครับด้านการจัดทัพในวันนี้จะมาในระบบ 4-4-2 ครับคู่กองหน้าของทางกัวรานี่ครับก็จะเป็นบูนินโยกับเดเล็กครับโดยมีมาเทอุสบูเอโนนะครับแล้วก็มาเทอุสบาโบซ่านะครับเป็นแกนหลักในแดนกลางนะครับทัศนะในวันนี้นะครับ ชาเปโคเอนเซ่นะครับภาพรวมก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับไม่ชนะมาแล้ว3นัดติดนะครับแต่ก็แพ้แค่นัดเดียวจาก5นัดหลังสุดครับส่วนกัวรานี่นะครับ แพ้แค่นัดเดียวจาก11นัดหลังสุดนะครับถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างจะดีสำหรับทางด้านของกัวรานี่เลยนะครับเป็นทีมที่แพ้ยากๆมากที่สุดในทีมหนึ่งเลยครับแล้วก็วันนี้จะไปเยือนทางด้านของชาเปโคเอนเซ่แล้วดูสมดุลดูอะไรแล้วนะครับผมมองให้ไปอยู่ทางด้านของกัวรานี่จะดีสักกว่านะครับค่อนข้างที่มีภาษีที่ดีกว่านะครับหนึ่งทีมที่น่าเชียร์ในวันนี้นะครับให้มองไปทางด้านของกัวรานี่ครับค่อนข้างที่จะแพ้ยากอย่างแน่นอนครับและวันนี้ผมเบนบ้าบอลฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ